เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งนาทีนะครับครับก็วันนี้นะครับก็อย่างที่ ทางแอดมินมีการส่งนะครับรายละเอียดก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้พูดคุยนะครับ กับ มีโอกาสได้พูดคุยกับสามท่านนะครับก็จะมี ขออนุญาตเรียกว่าเจ้าแม่ Hashbx แล้วกันเนาะ ครับก็เป็นคนที่ มีกำลังขุดนะครับตอนนี้ถือว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราจะมามองในเรื่องของอ่าเดี๋ยวเราจะมาฟังนะครับจะมาฟังในเรื่องของทิศทางแล้วก็วิสัยทัศน์นะครับแล้วก็ ในการทำธุรกิจ Hashbx นะครับว่ามีมุมมองยังไงบ้างนะครับ ครับก็ ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบสี่นาทีนะครับตอนนี้เรามีสมาชิกเข้ามาทั้งหมดสามสิบสี่ท่านแล้วนะครับ โอเคอ่าพี่ต้อยเข้ามาแล้วใช่ไหมครับขอเสียงพี่ต้อยหน่อยครับ พี่ต้อยได้ยินไหมครับ
เองเปิดใหม่
ฮัลโหลพี่ต้อยได้ยินไหมครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าน่าจะยังใหม่อยู่เนาะ ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้เราอ่า ได้รับเกียรติจากพี่ต้อยเนาะครับเอ่อขออนุญาตเรียกพี่ต้อยแล้วกันนะครับดูสนิทหน่อยนะครับก็พี่ต้อยนะครับก็เอ่อเริ่มมาจาก อ่าพนักงานนะครับที่มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับเริ่มมาจากอดีตนะครับเคยเป็นพนักงานอ่า เอส ซี จี นะครับอ่าอยู่ในกลุ่มเครือซีเมนต์ไทยนะครับแล้วก็ได้ลาออก นะครับมาเป็นแม่ค้านะครับแม่ค้าที่ขายของอยู่ริมถนนนะครับฝนตกก็คอยเก็บร่มวิ่งอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีหนีเทศกิจบ้างนะฮะแล้วก็สุดท้ายตอนนี้ก็ชีวิต ผันผวนมาเป็นสิบสิบปีครับสุดท้ายตอนนี้พี่ต้อยก็เป็น เจ้าแม่นะครับก็คือเป็นคนที่ จำหน่ายส้มนะครับ จำหน่ายส้มราย รายใหญ่ถือว่าต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าใหญ่ที่สุด ในตลาดสี่มุมเมืองนะครับก็มีโอกาสไปเยี่ยมชมที่ร้านมาแล้วนะครับที่ร้านพี่ต้อยเนาะ ครับพี่ต้อยเข้าสายมาหรือยังครับ พี่ต้อยครับ เดี๋ยวรอพี่ต้อยสักครู่นะครับ
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ
โอเคได้ยินแล้วครับอ่าพี่พี่ต้อยได้ยินชัดเจนดีเนาะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
โอเคได้ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเริ่มที่พี่ต้อยนะครับก็เดี๋ยวจะลองมาฟังนะครับว่าเอ๊ะการที่ตัดสินใจลง Hashbx นะครับ จากที่พูดคุยมานะครับตอนแรก มีคนไปแนะนำนะครับแนะนำทำธุรกิจ Hashbx นะครับ ด้วยความที่มั่นใจนะครับเพราะว่าพี่ต้อยก็ เคยทำธุรกิจ ประมาณคล้ายๆแนวลงทุนนะครับเนาะก็เป็นของจริงบ้างของปลอมบ้างอะไรประมาณนี้ครับก็ ศูนย์เงินจากธุรกิจนี้นะครับก็น่าจะรวมๆประมาณยี่สิบล้านนะครับ เนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ต้อยอ่าเนาะก็มีศูนย์เงินน่าจะรวมๆประมาณยี่สิบล้านนะครับแล้วก็มีคนไปเล่าเรื่อง Hashbx ให้ฟังนะครับตอนแรกก็ยังยังยังไม่รู้จักเนาะยังไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าพี่ต้อยเนี่ยมีความมั่นใจในเรื่องของ Bitcoin เพราะว่าส่วนใหญ่ในส่วนของที่เคยฟังมานะครับก็จะอ้างอิงตัว Bitcoin เกือบเกือบทุกทุกบริษัทเนาะเกือบเกือบทุกค่ายที่ผ่านมาจะพูดถึงตัว Bitcoin เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ด้วยความไม่มั่นใจก็เลยลงทุนไปรอบแรกครั้งแรกนะครับลงทุนจากความไม่มั่นใจนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอลองระบบก่อนก็ลงไปประมาณ สามสี่ แสนใช่ไหมครับพี่ต้อย
ใช่ค่ะประมาณสามประมาณสามสี่แสนประมาณสี่พันเหรียญ
เนาะ อ่า อ่าลงทุนไปประมาณ
โอ้โห
สี่พัน เหรียญนะครับ
แบบไม่มั่นใจ
แล้วก็เข้ามาในธุรกิจ Hashbx นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่ต้อยเริ่มเริ่มเริ่มเล่าเลยแล้วกันเนาะฝากพี่ต้อยแชร์นะครับว่าก่อนที่จะเข้ามาใน
อ่าได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงเทคโนโลยีทางการเงินมีศัพท์แสงเกิด
Hashbx แล้วก็เข้ามาใน Hashbx เนี่ยตอนนี้นะครับ เนาะว่าแล้วตอนนี้พี่ต้อยมีเห็นบอกว่ามีรายได้ประมาณครึ่งล้านบาท ต่อเดือนนะครับจากธุรกิจ Hashbx นะครับแล้วก็พี่ต้อยก็จะเป็นนักลงทุนนะครับจะไม่ได้ทำสายงานเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาฟังพี่ต้อยดูแล้วกันนะครับเชิญพี่ต้อยได้เลยครับ
ประมาณนั้น ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะคะก็เราก็ถือเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะวันนี้
หลุดใช่ไหม
ก็ถึงต้องขอบคุณเจ้าของระบบคือคุณเก๋นะ ฮัลโหลค่ะได้ยินไหม
ครับพี่ต้อยเชิญต่อเลยครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเก๋นะคะที่ได้มีโอกาสเยี่ยมถึงที่รังสิตนะแล้วมาเล่าเรื่องราวของ ธุรกิจ Hashbx ให้ฟังเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณผู้แนะนำอีกคนหนึ่งคือคุณเก๋ผู้หญิงที่มาด้วยกันก็ตอนที่เริ่มต้นเนี่ยก็ด้วยความไม่มั่นใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ โดนเรื่องเกี่ยวกับการเทรด Forex คือการเทรด Forex เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราทำเป็นและก็ทำแบบมืออาชีพแต่ต้อยเนี่ยโดนเรื่องของ คนที่เป็นเจ้าของไปเหมือน ไปฝากเขาเทรดค่ะ
อืม ไม่ได้
อ้าวพี่ต้อยหลุดไปแล้ว ครับอ่าเดี๋ยวรอพี่ต้อยสักครู่นะครับ
ได้แล้วค่ะ
อ่าพี่ต้อยมาแล้วนะครับ
ลูกค้าส้ม ลูกค้าส้มโทรมา
โอเคได้ครับพี่ต้อยเชิญต่อเลยครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็ ก็เอ่อพอดีว่าคุณเก๋ผู้หญิงแน่ใจกับคุณเก๋เขามาแนะนำเนาะพอเข้าใจแล้วเราก็เริ่มเริ่มเริ่มศึกษาเพิ่มเติมหลังจากเพิ่มเติมเสร็จปุ๊บ ตอนที่เราก่อนที่เราตอนที่เราไม่ที่เราไม่มั่นใจ Hashbx เนี่ยไม่ใช่เรื่องอะไรเลยคือเราอะ โดนธุรกิจ อาจจะเรียกว่าจะเรียกว่าเครือข่ายส่วนหนึ่งแล้วก็การเทรด Forex ส่วนหนึ่งซึ่งฝากเขาลงทุนฝากเขาเทรดเพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้วเราก็ไม่ใช่มืออาชีพกลัวเทรดเสียเนาะ ฝากเพื่อนที่เป็นด็อกเตอร์เทรดปรากฏว่า เทรดไปเทรดมาก็เจอไปสิบพอร์ต อ่าทั้งหมดยี่สิบพอร์ตนะคะพอร์ตละแสนสี่ เจ้านี้ก็โดนไปประมาณสามล้าน
อืม
แล้วก็ไปโดนฝากเทรดอีกประมาณสามล้านอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็ธุรกิจมันนี่เกม อีกประมาณหกล้านทั้งหมดห้าสี่ห้าอย่างค่ะรวมกันก็น่าจะ เกือบเกือบยี่สิบล้านไปอันนี้คือที่บ้านไม่รู้เลยเอาเงินส่วนตัวที่มีอยู่ในการทำธุรกิจส้มไปเสียทั้งหมด พอวันหนึ่งมาเจอ Hashbx เนี่ยคือตัวเองเนี่ยเรียนรู้เรื่องบิตคอยน์มาระยะหนึ่งพอเข้าใจ แต่หลังจากที่เราเจอปัญหาแบบนั้นมาก็การที่จะกล้าลงทุนก็ก็เลยเป็นการตัดสินใจที่ที่ใช้เวลานิดนึง ครั้งแรกๆที่เข้ามาในเดือนกรกฎาคมถ้าถ้าจำได้คือเริ่มลงทุนประมาณวันที่แปดกรกฎาคมเนาะ ตอนนั้นไม่เสียค่าไฟ หลังจากที่พอเข้าใจแล้วเนี่ยไปปรึกษาแฟนว่าเอ้ยตัวเอง Hashbx น่าสนใจมากนะอย่างนี้งั้นแต่ด้วยความที่เราเพิ่งโดนมาก็เลยก็เลยไม่เขาก็เลยไม่ให้ลงทุนเราก็ลงทุนด้วยจำนวนแค่เงินแค่นั้นละสี่แสนกว่าบาท หลังจากวันนั้นมาด้วยความที่ตัวเองแบบรู้สึกว่าไม่รู้จะถอนเงินมาทำอะไรจะถอนบิตคอยน์มาขายอะไรเงี้ยก็ไม่มีความจำเป็นก็ คอยมาซื้อกำลังขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นแค่ อ่าเทละประมาณสองร้อยเหรียญใช่ไหมคะก็ซื้อมาเรื่อยๆจนถึง จนถึงที่มันขึ้นเทละตอนที่ขึ้นถึงเด็กที่ขึ้นเทละสามร้อยเหรียญก็ยังซื้อเพิ่มมาอีกหลังจากนั้นก็มีการคุยกันว่า ระบบเริ่มเสถียรแล้วพอเข้าใจแล้วก็เลยลงทุนเพิ่มแต่ที่ประทับใจอย่างหนึ่งคือว่าหลังจากที่ลงทุนได้ระยะหนึ่งอะค่ะคุณเก๋อ่ามีเรื่องของเหรียญที่หายไปจากพอร์ต เหรียญที่หายไปจากพอร์ตเนี่ยแล้วคุณเก๋ชดเชยมาให้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ย ระบบนี้โอเคมากเลยแล้วก็เขาดูแลเรา take care เราดีมากก็เลยเอองั้นลงเพิ่มละกันก็ลงไปอีกประมาณ ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วนะอีกประมาณสามถึงสี่ล้าน แล้วก็เพิ่มกำลังขุดมาเรื่อยๆจากกำไรที่ได้ จนกลายเป็นมีกำลังขุดประมาณหกร้อยใช่ไหมคะช่วงหนึ่งแล้วก็มีคนประกาศขายก็ซื้อเพิ่มมาเรื่อยๆจนกลายตอนนี้มีเกือบประมาณเกือบเกือบเก้าร้อยนะแล้วก็มีคนขอซื้อก็ขายใครมาขายเครดิตก็ขายก็ซื้อถามว่าทำไมถึงมั่นใจตอนนี้ที่มั่นใจ Hashbx มากๆเพราะว่า เท่าที่เราลงทุนที่ผ่านมาชีวิตเนี้ยจนอายุสี่สิบสองปีเนี่ยเรายังไม่เคยเจอระบบการลงทุนที่เราลงทุนเพียงครั้งเดียวแบบนี้และเราได้กำไรทุกวัน โดยที่ความเสี่ยงของเราคือความคิดเราเองตัวตัวเองที่เสี่ยงในช่วงแรกก็คือว่าไม่ได้กลัวระบบล่มนะคะแต่กลัวความคิดตัวเองว่าเอ๊ะทำไปแล้วมันจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไหมระบบเขาดีอยู่แล้วแต่เราเนี่ยไม่มีเวลาศึกษาแบบชัดเจนหลังจากที่ลงทุนเพิ่มไปประมาณ ห้าหก ล้านเนี่ยก็ได้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีความเข้าใจล่าสุดเมื่อ สองสาม วันเนี้ยค่ะ ก็หลังจากที่โอนบ้านเรียบร้อยแล้วก็ได้คุยกับคุณเก๋อีกครั้งหนึ่งว่า เราเนี่ยจะลงทุนเพิ่มอีกนะเนื่องจากว่าเอ่อมันมีเงินอีกก้อนหนึ่งที่เราสามารถลงทุนได้ อ่าคุณเก๋มีแนวคิดหรือว่ามีมุมมองอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะบอกคุณเก๋ก็ให้เลยให้แนวคิดเรื่องเกี่ยวกับ การจ่ายค่าไฟ การประหยัดค่าไฟในเรื่องของพลังงานโซลาร์เซลล์ที่กำลังจะเข้ามา หลายๆอย่างที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้และทำให้เราประหยัดจริงๆ
เออ
จากตอนนี้สมมติเราเสียอยู่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแม่งเหมือนในเกม
อนาคต
เอ้ยเหมือนในซีรีส์เลย
อีกไม่นานเราจะเสียแค่ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซีรีส์นะ
เท่านั้นเอง
เออพอไปดูซีรีส์อ่ะ
ทำให้เรายิ่งมั่นใจมากขึ้นในการลงทุน
เหมือนแม่งเอา
อ่า
เหมือนแม่งทำเกมมาจากซีรีส์อะแล้วโซลาร์เซลล์
ตอนนี้ก็เลยบอกกับทุกคนหรือว่าคนที่รู้จักหรือคนที่มาขายกำลังขุดว่าอย่าขายเลยเพราะว่า
เออ
อนาคต
ดูดู
มันจะมองเห็นภาพชัดเจนและเป็นกำไรที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เออคือดูแบบไม่ย้อนอ่ะดูเรื่อยๆ
จากการลงทุนในครั้งนี้ ตัวต้อยเองบางคนถามว่าเมื่อไหร่คืนทุน
พอจบ จบแล้วก็จบไม่ดูต่อ
ตรงนั้นตัวต้อยเองไม่ได้คิดเลยค่ะว่าเมื่อไหร่จะคืนทุนเพราะว่าวันนี้ ต้อยมองเหมือนกับว่าเราโยกเงินจากแบงค์ที่เราฝากประจำฝากออมทรัพย์
เอออันนั้นหมดไปหลายปี
หรือว่าสลากออมสินที่เราถือไว้
ไม่จบ
เอามาลงทุนกับ Hashbx คือลงทุนครั้งเดียวแล้วเราเก็บเกี่ยวกำไรตลอดชีวิตเหมือนอย่างที่คุณเก๋เคยบอกว่า เรามีห่านทองคำเราเก็บ ไข่ไปขายทุกวันเก็บไข่มากินทุกวันแบบนั้นแหละค่ะที่ที่ที่ตัวเรามอง
มันกี่ซีซั่น
และก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า วันนี้สิ่งที่ Hashbx เสี่ยงที่สุด ที่ต้อยมองเห็นก็คือว่าราคาบิตคอยน์ที่มันจะลง แต่วันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสัปดาห์ก่อนๆนะคะที่มีข่าวเรื่องจีนใช่ไหมคะ
เรื่องนั้น
อ่าบิตคอยน์ลงราคาแค่ประมาณร้อยกว่าเหรียญซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้อยมองว่าถ้าข่าวแบบนี้
เข้าเกม
มันน่าจะลงดิ่งลงไปมากกว่านี้แต่วันนี้ ลงเพียงร้อยกว่าเหรียญเนี่ยทำให้ต้อยมองภาพชัดว่าเอ้ยถ้ามันข่าวขนาดนี้ปัญหาขนาดนี้ลงแค่นี้แสดงว่าความเสี่ยงที่เรากลัวเนี่ยไม่น่ากลัวแล้วและตอนนี้ มองแนวโน้มหรือว่า สิ่งที่เรากำลังจะเห็นในอนาคตเนี่ยราคาบิตคอยน์จะขึ้นเรื่อยๆแต่เราอย่าลืมนะคะว่าค่าไฟเรากำลังลดลงแต่ราคาจะเพิ่มขึ้นตอนนี้ได้ต้อยได้กำไรอยู่ประมาณอ่าห้าแสนกว่าบาทต่อเดือนใช่ไหมคะหลังจากที่ค่าไฟลดลงแล้วเนี่ย
ได้ยินเสียง
เราจะมีกำไรอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าแสนบาทต่อเดือน ซึ่งต้อยมองว่ามันมหาศาลมากกับกับ
ได้ยินเสียงว่า
กับการลงทุนในยุคนี้ซึ่งเรายังมองไม่เห็นอะไรที่ได้ขนาดนี้เลยค่ะถึงแม้เราลงทุนส้มเนี่ยวันละ สองสาม ล้านบาทกำไรยังแค่วันละ สองสามหมื่นบาทเองนะ
เราไม่ค่อยดีเลย
ก็เลยมองว่าวันนี้อยากจะแชร์บอกกับทุกคนในห้องนี้ว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะความมั่นใจเกิดจากการที่เรามีข้อมูลที่มากพอ
แล้วที่ออฟฟิศมันใช้ มันดึง
ถ้าวันนี้เรามีข้อมูลที่มากพอหรือว่าเรา
เออ
เราเราเราสนใจและเราศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยและเราจะรู้เลยว่าเราควรที่จะเลือกลงทุนกับกับเหมืองขุดบิตคอยน์ตรงนี้อ่าพอดีต้อยมีเวลาไม่มากพอดีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆยังไงต้อยขอขอแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้ได้ไหมคะ